ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง
หนาวพี่น้องเอ้ย
หนาวแฮง
บัดนี้จักหมอบ้านนอกเพิ่นสิพาไปไสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สิพาไปเฮ็ด ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดขัวพี่น้อง อยู่ห้วย
ไปเฮ็ดขัวแล้วไปเบิ่งเพิ่น
เขาเฮ็ดจนสิแล้วแล้ว หากบ่ทันลงไปใกล้เขา
ไปเบิ่งดิ
มื้อนี้ก็สิไปเบิ่ง บ่ได้ไปเฮ็ดดอก
เฮ็ดเพิ่นนี่แหละเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นก็สิว่าเฮาไปเบิ่ง
ไปจับไปบายหน่อยนึงพี่น้อง ไปให้เพิ่นเห็นหน้า
เพิ่นสิด่าเฮาอีกแล้วเนาะ
<laughs>
คาเวียกเด้
คาเวียก เออ เพิ่นก็ทาสีหยังก็แล้วนี่ วันนั้นมันก็ทาสีหยังก็แล้ว หมอก็หาก็หยุด
เกี่ยวข้าวแล้วก็แล่นมาพี้เลย ก็ยัง
แม่น
มาก็ใส่เลยพี่น้อง
ถ้าคำเปิ้นมันก็ไปแล้วพุ่น วันเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้ก็เลยสิลงไปพี่น้อง ไปเฮ็ดนำเพิ่น จักหน่อยเพิ่นสิจ่มหาได้บ่เห็นพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดขัวแล้วพี่น้อง ในบ้านเพิ่นเว็บไปแล้ว ฮอดขัว
กำลังลงเวียก
กำลังลงเวียกพี่น้อง กำลังสิลงเวียก หาก็มาฮอดพี่น้อง หาทางลงก่อนพี่น้องเอ้ย หาทางลงขัวก่อน
ไม้จุดโลด
ให้บ่าวนั่นอัน เอาไม้ออกก่อน ลองแฮงบ่าวนั่นซะก่อน
เอาไปทางพุ่นก็ได้
เออ ทางก้นมาเลย บ่าวนั่นลองแฮงบ่าวนั่นซะก่อน
ดึงไปทางพุ่น
บ่าวนั่นกับนายบ้าน
สบายดีพี่น้อง
เออ เป็นมือกล้องให้
ลงฮับเวียกอีก
เออ ตามเคย ให้นายบ้านเพิ่นตามเคย มันจักแม่นจักมื้อแล้วเพิ่นลงมานี่
แต่มื้อที่ 9
แต่มื้อที่ 9 ฮอดมื้อนี้บ่ได้หยุดจักมื้อ บ่ได้อยู่จักมื้อพี่น้องเอ้ย
4 มื้อแล้ว โอ้ย สบายดีนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเฮ็ดขัวนำกันพี่น้อง
ไอ้ตายันนั่น
ตายัน เออ ตายันงมปลาซะก่อน เอาไม้ออกนี่ก็สิเอาดินถมแล้วก็สิเอาน้ำออกอีก โอ้ หลายขั้นตอนได้นี่ เอา โอ้ ผ้าเขาเลย ผ้าโต
นี่แหละพี่น้องเอ้ย รถพาหนะที่ทันสมัยก็บ่มี
ใช้แต่แฮงงานคน
อาศัยแฮงงานบ้านเฮาเอง คันสิใช้รถทันสมัยผัด
เปลืองงบหลายเอง
ค่าแฮงงานก็บ่มี ค่าจ้างนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ค่าแฮงงานมันก็สูง <laughs> ค่าจ้างมันสูง
ค่าจ้างมันสูง
นี่ใช้ได้วันละมื้อเนาะ
อันนี้วันละมื้อ มื้อละวันนี่ใครแน่
นี่เฮ็ดตามเหื่อแฮงพี่น้องบ้านเฮา
อ๋อผ้าเข่าดี ผ้าน่ะปุ้งใส่วับๆเขาเลยป้า พูด
ถ้าผู้ใดมีศรัทธาจากมาทางป่าน้ำกันก็ มาทั้งซ่องกัน
มาบ้านนอกก็ได้
หมอบ้านนอกเด้อ
มาทางป่ามาเห็ดครัวพี่น้อง
ขัวน้ำกัน หน่อยหลายบัว
หลายผู้บ่าวได้พี่น้องผู้บ่าวผู้สาวเห็นก็ติดต่อได้บ่าวกี้ บ่าวกี้กี้บ่แม่นน้องกี้กี้ได้ ไป นั่น ไปจังไหนมา ขึ้นไปเฮือนนี่จะได้จังมา
ไปเอ็นนี่
หาวหันขนาด หาวหันขนาดป้าด
ครับผู้มือก็
สิขึ้นทางนี้ได้
จับจองปูนแต่ละสั้นมันสิบ่ติดกัน ถ้าว่าเฮาได้เฮ็ดพร้อมกันทั้งเสาทั้งปีก ตีแบบพร้อมเดียวมันสิเป็น
เบิ่งในบ้าน
อันเดียวกัน
กำลัง แนะนำ
ดังนั้นจะว่า ในมูลค่าหัวเสาหนึ่ง ที่ไหลเป็น ซีมัง หรือว่าซีเมนต์
หลายโตนเติบเลยเนาะ
7 โตน หัวเสาหนึ่ง7 โตน
เป็นโตนพอแล้วเนาะ
สองหัวก็เป็น14โตน
โอ้ แม่น เมื่อหลายเติบเนาะว่าเรื่องงบเนาะ
ไล่แต่ แม่น ไล่แต่โทซีมังได้บ่ทันได้ไล่ว่าหินว่าทรายว่าเหล็ก
อืม
ขณะบวกเขาตามน้ำหนักก็คูณอยู่นะฮะ
แล้วเมื่อเนี่ยโอ้บ่เว้าเนาะ
สมมุติว่าปูน7โตน ทรายมันต้องเป็น14โตน
อืม
อันหินมันต้องเป็น21โตน
อืม
นั่นน่ะเด้บวกกันไปใส่สูตรสำกลางใส่1
อืม
2 3สูตรทั่วไป
อืม
ความมั่นคงก็สิอยู่ในหัน ใส่สูตรทั่วไป ถือว่าเข้มข้นสมควรแหละ
เออคันได้ซ้ำน่ะเนาะ
ก็ได้1 2 3น่ะ
โอเคเพิ่นห้องไปกินข้าวได้ในบ้านเลย
ไป
ไป
เอาพี่น้องก็ไปกินข้าวน้ำกันเด้อ
ไปกินข้าวพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เพิ่นฮอดยาม
เอายามพักเที่ยงพี่น้องช่วงนี้
พักเที่ยงแล้ว ไป พี่น้องทางเทิงเพิ่นห้องไปกินข้าวแล้วไป
โอ้เสียเพิ่นห้องกินข้าวแล้วพี่น้องเทิงห้องกินข้าวแล้วพี่น้อง
ไปกินข้าวน้ำกัน ยังบ่ทันเห็นไปทางบ่อนใด
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง ตำบักหุ่งแกงไก่พี่น้อง
ทำหุงแกงไก่พี่น้องอ่ะ
เป็นไก่เสร็จสมหุง
แซ่บๆเหมือนพี่น้อง
กินข้าวสามัคคี
กินกันหลายคนก็แซ่บเนาะ
นั่งลง
วันนั้นใกล้สิอิ่มบ่
เป้งก็บอกคำบอกเป้ง
บายดีพี่น้อง
ฮะ
หากินไปหน่อย
มา
มามา
มามาไม่ได้เคี่ยวเขาก่อนมาพี่น้อง กินก่อนนะจนสิอิ่มมาละ ไม่ได้เคี่ยวเขาก่อนมา กินข้าวปลาแซ่บๆ
เอาสมพักลมหายสมเพลิน
ใส่สมผัก
เอาสมผัก
เอา
มาทั้งนี้เห็นสมผักบ่
ทั้งนี้บริเห็นสมผัก
พ่อใหญ่โห่เพิ่นบ่มักสมพักปานใดดอก
<laughs> เมียผู้ใหญ่บ้านมาฝากผู้ใหญ่บ้านน่ะ ลูกบ้านตอกหมด
อาหารตัวเจ้าพัน
ของพ่อบ้านนี่มักแต่ของฝากดอก
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
แม่ใหญ่เขียวเป็นอันตากล้องเนาะพี่น้องเนาะ
มือกล้อง
ตากล้องมือกล้อง
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
ขอบใจมือกล้องนะ
สบายไปเรื่อยๆเนาะ
อยู่ดีมีแฮง ขอบใจหลายๆเนาะ แม่ใหญ่เขียวเป็นมือกล้อง โอ้ย ของอยู่ของกินเพิ่นก็ โอ้ย เด็กๆก็มากินนำกันแซ่บๆ แซ่บได้
แถบ
ต้มไก่ก็คือมีแต่เนาะ
มีแต่น้ำบ่
คือลอยลวงลวงอยู่แท้เด้พี่น้องเอ้ย ต้มดูนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวป่าเนาะ กินได้ตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย
เอาตอนนี้
กินได้ตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ
เออ เปลี่ยนเอานั่นน่ะ มาให้กูตลาดตัวมันหน่อยนะ
กินได้ตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวเป็นตากล้องให้อันหมอบ้านนอกเนาะ ให้หมอบ้านนอกอันกินข้าวซะก่อน แม่ใหญ่เขียวลงมา พี่น้อง
เออ ให้มันรู้ในตอนนั้น
ประชาชนบ้านหนองแต้เฮา ภาคส่วนหนึ่งเพิ่นก็มากินอยู่เฮือนไผเฮือนมันพี่น้องเอ้ย
คุณเอาจากได้ตอนนี้คุณมีพ่อเลย เออ
เจ้าถ่ายได้จักนาทีเลยลิซอ คือเห็นแต่ 1 นาทีหนึ่งได้นั่นนี่นะ ดูไปเรื่อยๆพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่แมวเพิ่นเนาะ เพิ่นกินอิ่มได้นี่เนาะ ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงแม่เอ้ย
ให้ได้ ได้ช่องเพิ่น
ส่องคุณยายให้บ่ อนุญาตบาดคำเนาะ คำว่าส่องยายให้ก็ยายให้ บ่เป็นหยัง
ช่องเสื้อการนี่ก็ช่องบีบี ผ่าน ยังบ่ผ่านบ่ ยังวิวยังบ่ขึ้นอีก
พ่อใหญ่โหนี่เสียงดังเนาะ
ให้วิวขึ้นเด้อ
หลานชายเพิ่นให้แต่เช้าๆ เพิ่นอยากมานำ หากแม่ให้แม่ยั่วลงมัน
ลงโฮงหมอนำ
โฮงหมอนำ อยู่สุขศาลา
บ่มาอยู่พี้
ตื่นมาเต่าเอ้ย เต่าเอ้ย ออกมาแต่ในพุ้น โอ้ย ลำบากยังวะ ยามมื้อเช้านะให้หาแต่พ่อใหญ่คู่มื้อ
ไปนำพ่อใหญ่ ติดพ่อใหญ่
ติดพ่อใหญ่
บ่หลับเลยมันบ่ได้เมือแล้ว นอนนำกันก็ได้ยั่วดินมันหลับ
อันแม่ใหญ่เขียวขอถามหน่อยเด้อ อนุญาตบาดคำนั่นนี่มีอยู่บ่ผู้สาว โดย
สาวเบิดเลย มาค้ามัน ถ้าผู้สาวมันก็เป็นผู้สาวเนาะ
คันสาวโสดแหละ ถ้าเอฟซีคนใดที่สนใจเนาะ
เม้นเข้ามาเด้อพี่น้อง
เม้นเข้ามาหาแม่ใหญ่เขียวได้พี่น้องเอ้ย นี่นะนี่ มีแต่สาวงามๆ สาวเสื้อเหลืองกับปะนะ สาวเสื้อเขียวกับปะนะ สาวโสดๆ เนาะ
ตากะโลคือว่าอยากให้ปุ๊บไปขอเลยว่าบ่ได้กิน
บ่ได้แนวมาอยู่มากินอยู่ใน
เว้าหยอกเว้าใหญ่กันไปพี่น้องเนาะ
เมื่อวานนี่พ่อบ้าน
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัว แม่ใหญ่เขียวมักเว้ามักจาเด้อพี่น้อง มักหยอกมักใหญ่ ญาติพี่น้องทุกๆ ท่าน
เออ เพิ่นอยากให้เงินกันขอของหมู่บ้าน
ผู้สาวโสดอีหลีนะแม่นแม่ใหญ่คูณเด้อ ยกขึ้นมือแหน่ แม่ใหญ่คูณเด้อ โสดอีหลี
โสดแฮงคัก
โอ้ย แฮงโสดเนาะ
แฮงโสดหลายปีแล้ว
อย่าอัดปากหลายตี้ สาวโสดๆ หั้นนะ สิเบยๆ ปากให้แน่
แม่ใหญ่ให้แฮงโสดคักพี่น้อง
มันแม่ใหญ่ให้น่ะคืออยู่
สิยิ้มๆ ให้เพิ่นเห็นแน่ ผู้สาวโสดนั่น พอได้หัวเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละสาวโสดหลายปีแล้วนี่
เบยอารมณ์ไป สนุกเฮฮากันไปเนาะ เฮ็ดเมื่อยเนาะ ต้องมีการตลกเฮฮากันไปเนาะ เมื่อยทำงาน
โสดเป็นระยะ โสดเป็นระยะ
คือว่าอยากโสดแน่เนาะ มันเมื่อแบบที่แบบบ่อยากโสดปานใด
โสดคือเก่าหั่นเนาะ
นี่เด้ผู้บ่าวโสดๆ ผู้นี้ก็ได้นะ
สบายดีพี่น้อง โสดแท้นี่ โสดจริงๆ เลย
โสดจริงๆ วะเนาะ
แต่ยังบ่ทันมี
โอ้ย แม่ใหญ่เขียวหยอก หยอกพ่อใหญ่โหเนาะ ฮะ ก็มีเวลาหยอกกันพี่น้องเอ้ย
ร้านบ่อยู่ ร้านบ่
เออ ร้านบ่อยู่แล้วมาหยอกกันพี่น้องเอ้ย
บ่ คันบ่มีป่าย่างก็เลยสิบ่ได้หยอก
ถ้าบ่มีป่าย่างก็สิบ่หยอกกันเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เขียวมักเว้ามักหัวเนาะ
ไม่ต้องเฮ็ดที่บ่ได้ป่าย่างเด้
คันสิไปหยอกผู้อื่นก็บ่ได้เนาะ มาหยอกอันสามีตัวเอง
ยังเคิ่งหม้อยังบ่ตักให้กันกินเนาะ บ่ตักไปทางน้ำหมดเลย
บ่มีผักเลย
เอาไปบ่โลด
เอาละ
ได้อันแม่ใหญ่เขียวเป็นมือกลองพี่น้อง กินข้าวแล้วแม่ใหญ่เขียวเป็นมือกลองให้
แม่ใหญ่เขียวมาเว้าหยอกเว้าจาลูกหลานพี่น้องทุกคนพี่น้องเอ้ย
ขอขอบใจมือกลองหลายๆ พี่น้อง
ขออภัยพี่น้องเอ้ย
โดย ขอขอบใจมือกลองหลายๆ
โดย
ได้เมียแล้ววันนี้ลงเงิน